จินตนาการถึงฉากที่น่าตกใจ ใจกลางย่านประวัติศาสตร์ของกรุงเทพมหานครที่พื้นถนนที่เคยเรียบร้อยกลับเปิดปากกว้างด้วยหลุมลึกแบบไม่คาดฝันความลึกถึง ห้าสิบ เมตร และกว้างราว สามสิบถึงสามสิบ เมตร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใกล้สถานีตำรวจนครบาลสามเสน และหน้าโรงพยาบาลวชิรพยานทำให้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนไปทั่วเมือง เพราะนอกจากจะอยู่บนเส้นทางจราจรหนาแน่นแล้ว ยังตั้งอยู่ในอุโมงค์ของโครงการรถไฟฟ้า MRT เส้นต่อขยายเตาปูน บางซื่อ ซึ่งดูแลโดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม แต่เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเรื่องราวนี้ ไม่ใช่แค่การซ่อมแซมธรรมดา มันคือบทเรียนใหญ่ จากเทคโนโลยีการกู้ชีพเมืองยุคใหม่ ที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อโลกใต้พื้นดิน และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม เหตุการณ์นี้เปิดเผยความซับซ้อนของการเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมในเมืองใหญ่ บางทีมันอาจไม่ได้ล้ำสมัยที่สุดแต่กลับปลอดภัยที่สุด มาดูกันเลยว่าทีมงานใช้กลเม็ดอะไรเพื่อปิดแผลร้ายแรงนี้ของเมืองหลวงกัน ทันทีที่พื้นถนนทรุดตัวลงแบบฉับพลัน วิศวกร และเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานต้องเร่งมือวางแผนซ่อมแซมด่วนทันทีแต่เงื่อนไข ในที่นี้ซับซ้อนกว่าการถมดินธรรมดามาก เพราะใต้พื้นนั้นเต็มไปด้วยโครงสร้างสำคัญของเมืองเช่น ท่อระบายน้ำเก่าแก่ระบบสาธารณูปโภคต่างๆ และอุโมงค์รถไฟฟ้าที่ฝังลึกหลายสิบเมตรใต้ดิน ดังนั้นการตัดสินใจทุกอย่างต้องพึ่งพา เทคนิคซ่อมที่แม่นยำปลอดภัย และไม่เพิ่มแรงดัน ที่อาจกระทบชั้นดินรอบอุโมงค์ เพื่อไม่ให้เรื่องเลวร้ายขึ้น Post Today จึงชวนคุณสำรวจเทคโนโลยีการซ่อมเมืองครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ ว่าปิดหลุมลึกที่เปรียบเสมือนแผลใหญ่ของกรุงเทพได้อย่างไร แต่รอเดี๋ยวเรื่องราวนี้ยังมีจุดที่หลายคนถกเถียงกันอยู่เลยทีเดียว เริ่มจากการอัดฉีดซีเมนต์เหลว หรือที่เรียกในภาษาวิชาการว่า Grouting พลังของซีเมนต์เหลวที่ช่วยเยียวยาภายใต้พื้นดินจากข้อมูลที่รฟมเผยแพร่พวกเขาใช้เทคนิคนี้เป็นหลักในการซ่อม ซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานในวิศวกรรมโยธาที่ช่วยเติมเต็มช่องว่างใต้ดิน ที่เกิดจากการทรุดตัวของชั้นดิน เพื่อให้พื้นดินแข็งแรงขึ้นเห็นได้ชัดว่าทีมงานได้เจาะสำรวจใต้ดิน และอัดฉีดวัสดุกร้าวผ่านแปดหลุมในบริเวณถนนที่ยุบตัวเพื่ออุดช่องว่างเหล่านี้ และเสริมความมั่นคงของฐานดินให้กลับมาแข็งแรงการทำงานต้องละเอียดรอบคอบมาก เพราะผืน พ้นที่อยู่ใกล้กับอุโมงค์ MRT ที่อ่อนไหวต่อแรงดันและการสั่นสะเทือน ลองนึกภาพดูสิว่า ถ้าแรงดันมากเกินไปอาจทำลายอุโมงค์ใต้ดิน ที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งได้เลย เทคนิคที่เลือกใช้คือ Low Pressure Cement Grouting หรือการอัดซีเมนต์ด้วยแรงดันต่ำเพื่อป้องกันไม่ให้แรงดันกระจายและไปกระทบโครงสร้างสำคัญใต้ดิน เป็นการวางแผนที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเชิงโครงสร้าง เป็นอันดับแรกวิธีการคือวิศวกรจะเจาะหลุมเล็กๆเส้นผ่านศูนย์กลางราว สามถึงห้า เซนติเมตรลึกลงไปถึงชั้นดินที่ทรุดตัวจากนั้นค่อยๆอัดซีเมนต์เหลวเข้าไปในโพรงใต้ดิน เพื่อให้วัสดุแทรกซึม และยึดเกาะกับดินที่อ่อนตัวเมื่อซีเมนต์แห้งแข็งพื้นที่ที่ทรุดจะถูกยกกลับสู่ระดับเดิม และลดโอกาสการยุบซ้ำได้อย่างมีประสิทธิ ที่ภาพหลังเสร็จทั้ง แปด หลุมทีมงานยังทดสอบความแน่นของดิน เรียกว่า Soil Density และรอให้ซีเมนต์เซตตัว หรือแข็งตัวเต็มที่ก่อนเข้าขั้นถมทราย และฟื้นฟูผิวถนน ซึ่งใช้เวลาและการตรวจสอบความแข็งแรงในแต่ละชั้นอย่างละเอียด เหมือนกับการเย็บแผลที่ต้องดูแลให้หายอย่างถี่ถ้วน เพื่อไม่ให้เกิดแผลเก่าปรากฏขึ้นมาอีก นอกจากนี้บริเวณหลุมยุบยังมีอาคารสถานีตำรวจนครบาลสามเสน ตั้งอยู่ใกล้จุดวิกฤต ซึ่งอาจได้รับผลกระทบจากการทรุดตัวของดินทีมวิศวกรจากรฟม กรุงเทพมหานคร และกรมโยธาธิการและผังเมือง จึงร่วมมือรื้อถอนผนังบางส่วนของอาคาร โดยใช้เครนหุ่นยนต์ที่ควบคุมด้วยระยะไกลเพื่อให้เจ้าหน้าที่ปลอดภัย จากแรงสั่นสะเทือน และลดน้ำหนักที่กดทับบนพื้นที่ทรุดตัวการรื้อถอนนี้ดำเนินควบคู่กับการอัดเกลาใต้ฐานรากเพื่อเสริมแรงรับน้ำหนักอาคารไม่ให้ถ่ายแรงลงบนชั้นดินที่อ่อนตัวถือเป็นตัวอย่างการผสมผสานเทคโนโลยีทากับระบบหุ่นยนต์ ความแม่นยำสูงเหมาะกับเมืองหนาแน่นอย่างกรุงเทพที่ต้องซ่อมแซม โดยไม่หยุดชีวิตเอาทันของเมือง ลองจินตนาการถึงการใช้หุ่นยนต์แทนคนเพื่อความปลอดภัย ในสถานการณ์อันตรายแบบนี้สิมันช่วยให้งานเสร็จลุล่วงได้อย่างราบรื่นมากขึ้น แล้วการฉีดโฟมยกพื้นที่หลายคนบนโลกออนไลน์พูดถึงกันเยอะๆนี่มันอะไรกันแน่ บนโลกออนไลน์ผู้คนมักพูดถึงเทคโนโลยีซ่อมพื้นยุคใหม่อย่าง Polyurethane Foam Injection หรือการฉีดโฟมโพลียูรีเทนที่อาจช่วยแก้ปัญหาได้เร็วกว่า และมีประสิทธิภาพสูงกว่าเกลาซีเมนต์แบบเดิม เทคโนโลยีนี้นิยมใช้ในหลายประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ โดยทำงานโดยฉีดสารโพลียูรีเทนเหลว พี ยู เข้าไปในช่องว่างใต้พื้นถนนผ่านรูเล็กๆ เมื่อสารเกิดปฏิกิริยาทางเคมีก็จะขยายตัว เป็นโฟมแข็งแรงสามารถยกพื้นถนนกลับสู่ระดับเดิม ได้ภายในไม่กี่นาที เหมือนกับการปั๊มลมเข้าไปเพื่อให้พื้นพื้นขึ้นมาเอง ข้อดีของโฟมนี้คือน้ำหนักเบาแต่รับแรงอัดได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันต่อตารางเมตร และไม่ดูดซึมน้ำทำให้ลดโอกาสทรุดซ้ำอีก ทั้งขั้นตอนซ่อมใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงไม่เหมือนซีเมนต์ที่ต้องรอแห้งหลายวันในประเทศไทย หน่วยงานอย่างกรมโยธาธิการและผังเมืองรวมถึงภาคเอกชน เช่น ยูเรเทคไทยแลนด์และ จีโอเซกเอเชียเริ่มทดลองใช้เทคโนโลยีนี้ในบางพื้นที่เช่นทางด่วนพื้นโรงงานและอาคารใหญ่ แต่ในกรณีถนนสามเสน ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามีการใช้โฟมจริงๆในหน้างาน และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง ทำไมกรุงเทพจึงยังไม่เลือกใช้โฟมในครั้งนี้ล่ะ ผู้เชี่ยวชาญในวิศวกรรมโยธาชี้แจงว่าการเลือกเทคนิคซ่อมต้องตรงกับสภาพชั้นดินและโครงสร้างใต้ดิน หากพื้นที่มีอุโมงค์ MRT หรือท่อสาธารณูปโภคซับซ้อนใกล้ๆการฉีดโฟมที่ใช้แรงดันสูงอาจสร้างแรงเคลื่อนตัวที่กระทบโครงสร้างเหล่านี้ แต่ถามตัวเองดูสิว่ามันคุ้มไหมที่จะเสี่ยงเพื่อความเร็ว ดังนั้นการใช้ซีเมนต์เกลาแรงดันต่ำ Low Pressure Grouting จึงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า แม้จะใช้เวลานานแต่ควบคุมแรงดัน และลดความเสี่ยงต่ออุโมงค์ได้ดีกว่าในพื้นที่ A เมืองเก่าอย่างสามเสนการซ่อมยังต้องใช้การสำรวจใต้ดิน ด้วยเทคโนโลยีเรดาร์ จี พี อาร์ Ground Penetrating Radar เพื่อระบุตำแหน่งท่อสายไฟฟ้าและสายสื่อสารก่อนเริ่มงานเป็นการซ่อมที่เน้น ความแม่นยำ มากกว่าความเร็ว และนี่คือจุดที่หลายคนอาจโต้แย้ง บางคนเห็นว่าโฟมเป็นอนาคตที่ควรนำมาใช้เพื่อประหยัดเวลาและต้นทุน แต่บางคนมองว่าความปลอดภัย ต้องมาก่อนเสมอคุณคิดอย่างไร มาถกเถียงกันในคอมเมนต์สิ บทเรียนจากสามเสน เทคโนโลยีไม่ใช่คำตอบเดียว แต่ต้องเลือกให้เหมาะสมเหตุการณ์หลุมยุบกลางถนนสามเสนนี้เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับเมืองใหญ่ว่า เทคโนโลยีที่ดีที่สุด ไม่ได้หมายถึงเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดเสมอไปแต่เป็นการเลือกใช้ให้เหมาะกับบริบทของพื้นที่แม้โฟมโพลียูรีเทน จะเป็นอนาคตของการซ่อมพื้นถนนที่รวดเร็ว และสะอาดแต่ในกรณีนี้เกราซีเมนต์เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า และเข้ากับโครงสร้างใต้ดินซับซ้อนของกรุงเทพได้ดียิ่งขึ้น ลองนึกถึงการซ่อมบ้านของคุณสิถ้าคุณมีท่อน้ำสำคัญใต้พื้น คุณคงไม่เสี่ยงใช้วิธีที่อาจทำท่อแตกแหลก Smart Repair for Smart City หลุมยุบกลางเมืองไม่ใช่แค่รอยแผลบนผิวถนนแต่เป็นสัญญาณเตือนของระบบโครงสร้างเมือง ที่ต้องได้รับการดูแลเชิงรุกหากกรุงเทพต้องการเป็นเมืองอัจฉริยะที่ยั่งยืน การลงทุนในระบบ Smart Maintenance ที่ตรวจจับได้รวดเร็วสร้างแบบจำลองและซ่อมแซมได้อย่างแม่นยำ จะเป็นหัวใจสำคัญของการจัดการโครงสร้างพื้นฐานในอนาคต เพราะในที่สุดเมืองที่ฉลาดไม่ใช่เมืองที่ไม่เคยพังแต่เป็นเมืองที่ลุกขึ้นซ่อมได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยที่สุด และสำหรับความคืบหน้าล่าสุด เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ได้หยุดรื้อถอนอาคารสถานีตำรวจนครบาลสามเสนชั่วคราว เพื่อเร่งถมทราย ลงหลุม โดยใช้รถแบ็คโฮตักทราย และรถเกลี่ยทราย เข้าไปใต้อาคารเพื่อค้ำยันไม่ให้ทรุดลงรฟม.เปิดเผยว่าผู้รับเหมามีการถมทราย ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม ทั้งสิ้นประมาณ ห้าพันสามร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตร ส่งผลให้ระดับพื้นผิวต่ำกว่าระดับจราจรเดิมราว สองจุดหกห้า เมตร รวมถึงเก็บเศษวัสดุที่กีดขวางออกไปแล้ว เห็นได้ชัดว่าการซ่อมกำลังเดินหน้าไปอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลสรุปทางเทคนิคที่ยืนยันได้ ความลึกของหลุมยุบ ประมาณ ห้าสิบ เมตร ความกว้างของหลุมยุบ ประมาณ สามสิบถึงสามสิบ เมตร วิธีซ่อมที่ใช้จริง L P R E S S U I E Cement Grouting จำนวน แปด หลุม เหตุผลที่ไม่ใช้ พี ยู โฟม ความเสี่ยงต่อแรงดันดิน กระทบอุโมงค์ MRT หน่วยงานรับผิดชอบหลัก รฟม.รวมกับสำนักโยธากรุงเทพมหานคร แหล่งข้อมูลอ้างอิง การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม.ข่าวแถลงกรณีซ่อมถนนสามเสน กรมโยธาธิการและผังเมือง ดี พี ที แนวทางเทคนิค Grouting และ พี ยู Foam Injection ไทย พี บี เอส ข่าว รฟม.เจาะอัดซีเมนต์เสริมดินยุบแปดหลุมถนนสามเสน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มติชนออนไลน์ ใช้เครนหุ่นยนต์ หรือสน.สามเสนลดน้ำหนักอาคาร สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ฐานเศรษฐกิจ เสนอแนวคิดซ่อมอุโมงค์สามเสนด้วยกล่องคอนกรีต ยูโรเทคไทยแลนด์ จี โอ ซี เอเชีย พอลิเลเวอร์เอเชีย ข้อมูลเทคโนโลยี พี ยู Foam Injection และนี่คือจุดที่ผมอยากชวนคุยกัน คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการเลือกเทคโนโลยีแบบปลอดภัยกว่าความเร็วเป็นสิ่งที่ถูกต้องในกรณีนี้ หรือบางทีโฟมโพลียูรีเทนควรเป็นมาตรฐานใหม่ของการซ่อมเมืองใหญ่ มาบอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะเพื่อให้เรื่องราวนี้ก่อให้เกิดการอภิปรายที่มีประโยชน์